ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับธัญสิทธิ์ทรัพย์สินนะครับ ก็ ใช้ช่วงเวลานะครับ ที่ช่วงเก็บตัวอยู่บ้านเนาะนะครับ วันนี้เรามา work from home กันนะครับ ก็จะมาอธิบายนะครับ แล้วก็ มา แสดงให้ดูว่าวันนี้นะครับคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับ แบบนี้นะครับคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะนะครับจะช่วยให้นะครับเราในการล้างสารพิษหรือดูแลสุขภาพอย่างไรได้บ้าง ครับ อันนี้เป็นคลอโรฟิลล์นะครับ บริสุทธิ์สูตรเข้มข้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นขวดเวลาเราแพ็คไปให้ลูกค้าครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ตัว ซีลนะครับ ในส่วนของซีลกันไปครับ เพื่อกันแตกนะครับ อ่า กันแตกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการดูนะครับ วิธีการดูว่ามัน เอ่อ นะครับ ของแท้นะครับ ดูยังไงนะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บนะครับ ของแท้ของเรานะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ ตัว คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็ซีลนะครับ มีการซีลชัดเจนนะครับ มีการซีลพลาสติกนะครับ อ่า แบบนี้สวยงามแบบนี้นะครับ อ่า อันที่เป็นของแท้นะครับ อ่า นะครับ คราวนี้หลายหลายคนบอกว่านะครับ อ่า เห็นนะครับ เห็นเขาเอาไปแบ่งใส่หลอดแบบนี้นะครับ หลอดแบบนี้นะครับ หลอดขนาดนี้ครับเขาเรียกว่าหลอดนะครับ นี่ครับ หลอด สิบ ซีซี นะครับ อันนี้ก็จะ แบ่งจากขวดนี้ครับ แบ่งจากขวดนี้นะครับ เอามาใส่อันนี้นะครับ โดยใช้นะครับ โดยใช้สลิงแบบนี้นะครับ สลิงนะครับ ในการใช้สลิงครับ ดูดหัวเชื้อแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ สิบ ซีซี นะครับ หลอดนี้นะครับ อ่า ส่วนหลอดนี้นะครับ หลอดนี้จะเป็นหลอด สามสิบ ซีซี นะครับ อันนี้จะเป็นหลอด สามสิบ ซีซี นะครับ เราสามารถที่จะ อ่า นำไปแบ่งนะครับ แบ่งจัดจำหน่ายได้นะครับ สามสิบ ซีซี นะครับ แบบนี้นะครับ หรือบางคนนะครับ อาจจะไปจัดจำหน่ายนะครับ ในรูปของแบบนี้ครับ หยอดตานะครับ อ่า ในการหยอดตาแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ทั้งหมดก็คือแบ่งมาจากขวดนี้ครับ อันนี้เป็นแบบ อ่า ฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นแผลต่างๆนะครับ ก็จะเป็นหัวสเปรย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ อ่า ทดสอบทดลองให้ดูด้วยนะครับ ว่าฉีดยังไงแบบไหน หยอดตาหยอดยังไงแบบไหน นะครับ อ่ะ แต่ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่านะครับ เราจะนะครับ ทดสอบในเรื่องของการล้างสารพิษนะครับ ครับ มาดูซิว่าคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับ จะช่วยล้างสารพิษอย่างไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้นะครับ ในส่วนของข้าวสารนะครับ เป็นตัวทดสอบนะครับ ข้าวสารนะครับ เปรียบเสมือนเซลล์ในร่างกายเรานะครับ เป็นเซลล์เลือดของเรานะครับ คราวนี้ตัวที่สารพิษครับ เราจะใช้ตัวทิงเจอร์นะครับ ตัวทิงเจอร์นะครับ เป็นตัวทดสอบนะครับ ก็เราจะใช้ทิงเจอร์นะครับ เทลงไปนะครับ เนี่ยใส่ข้าวไปเลยนะครับ เสมือนวันนี้เราทานอาหารนะครับ หายใจเข้าไปครับ เจอสารพิษสารเคมีครับ ก็จะสะสมนะครับ อยู่ที่ในร่างกายของเรานะครับ ในร่างกายของเรานะครับ อ่า คนให้มันเข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แบบนี้นะครับ อ่านี้ก็เหมือนกันนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวหลอด อันนี้อันแรกครับ เราจะใช้น้ำเปล่านะครับ เป็นตัวนะครับ ล้างสารพิษนะครับ น้ำเปล่าล้างสารพิษนะครับ มาดูกันครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ ข้าวนะครับ ก็ยังเป็นสีแบบนี้ครับ สีแบบ มีสารพิษปนอยู่นะครับ ต่อไปอันนี้ครับ เราจะใช้นะครับ มะนาวครับ น้ำมะนาวนะครับ บีบลงไปเลยนะครับ คน นะครับ คนนะครับ แล้วก็เติมด้วยน้ำเปล่านะครับ คนด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ตักข้าวเราออกมาดูนะครับ สังเกตได้ว่าครับใสขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมี ตัว อันในส่วนของสารพิษสารเคมีอยู่ดีนะครับ ส่วนอันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้คลอโรฟิลล์นะครับ นะครับ เราจะใช้คลอโรฟิลล์นะครับ อ่า นี่นะครับ เราจะคลุก เคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับ แล้วเราก็จะใช้น้ำนะครับ เป็นตัวล้างอีกทีนะครับ ครับ ใช้น้ำนะครับ เป็นตัวล้างนะครับ เนื่องจากคลอโรฟิลล์มีสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้น้ำล้างอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ลองซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ ซูมกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ นี่คือคลอโรฟิลล์นะครับ ก็จะช่วยนะครับ ในสาม step นี้ครับ อันนี้น้ำเปล่านะครับ น้ำมะนาวนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของคลอโรฟิลล์นะครับ ในส่วนของคลอโรฟิลล์เนี่ยนะครับ เขาจะค่อยๆทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ยิ่งแช่ไว้นานครับ ข้าวก็ยิ่งขาวขึ้น นะครับ อ่า ในส่วนนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาเราจะแช่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาสรุปอีกทีว่า อ่า การขับล้างสารพิษต่างๆจะดีขึ้นแค่ไหน นะครับ โอเคครับ
ค่ะวันนี้เราหยอดตากันเนาะหยอดตาก็ ง่ายๆเลยก็คือว่าใช้คลอโรฟิลล์เนี่ยหัวเชื้อที่เปิดขวดใหม่ เปิดขวดใหม่นะคะเพราะว่ามันจะสะอาดที่สุดเพราะว่าดวงตาเราสำคัญมาก นะคะ เราก็จะหยอดกันง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหยอดที่บริเวณหัวตานะ ชึบแบบนี้นะ ค่ะข้างละหยดก็เพียงพอ ข้างละหยดนะคะ ลาดไม่เป็นไร ที่เหลือเราก็จะอย่างนี้เลย มาร์กหน้าได้ด้วยนะคะ ถ้า มันหกหรือว่ามันหยดแบบนี้เราก็ มาร์กหน้าได้เลย มาร์กหน้านะคะ มาร์กหน้าเพื่ออะไรมาร์กหน้าเพื่อ เอ่อ ล้างสารเคมีที่มันตกที่ผิวหน้าเราถ้าหน้าเรามีอาการแพ้ นะคะแบบนี้ก็ใช้ได้ก็คือแบบขวดสเปรย์แล้วก็พ่นเลยหลับตาค่ะ แบบนี้นะคะ สำหรับคนที่มีอาการแพ้แพ้ครีม แพ้ครีมนะคะ แนะนำว่าให้ใช้คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์อย่างนี้พอกนะคะมันจะดูดสารพิษที่หน้าเราออกหมด นะคะทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันมันจะทำให้เซลล์ผิวเราอะแข็งแรงขึ้นเคมีที่มันตกค้างอยู่อะ มันก็จะลดลงไปด้วยนะคะ อีกข้างนึง แบบนี้ค่ะคลอโรฟิลล์เราทั้งกินทั้งทาได้นะ ค่ะแค่นี้ แล้วก็ พอกทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยไม่ต้องล้างออกล้างออกตอนเช้าอย่างเดียวปลอดภัยแล้วก็สุขภาพดีทั้งการดื่มและก็ทาค่ะค่ะแบบนี้ค่ะสุดยอดค่ะ
ครับหลังจากที่เรา หยอดตามาร์กหน้าไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ตัวที่ผลการทดลองเขาเริ่มออกแล้วนะครับประมาณผ่านประมาณห้านาทีนะครับก็ตอนนี้ข้าวก็คือจะเป็นสีนี้นะครับ สีนี้นะยังมีในส่วนของม่วงๆอยู่นะครับ แล้วก็ที่เป็นน้ำมะนาวครับขาวกว่านะครับแต่ก็ยังยังมีอยู่นะครับยังมีเคมีตกค้างอยู่นะครับส่วนคลอโรฟิลล์ครับจะขาวขึ้นนะครับขาวกว่านะครับขาวกว่าครับแต่ที่เห็นเขียวๆนั่นก็คือในส่วนของคลอโรฟิลล์นะครับที่ที่เขาเข้าไปจับนะครับเพื่อไปป้องกันนะครับในส่วนของ สารพิษที่จะมาปนเปื้อนอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับนี่คือผลการ ที่เรามาทดลองนะครับว่าวันนี้นะครับการดื่มคลอโรฟิลล์นะครับ บริสุทธิ์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ครับสามารถที่จะช่วยทำให้เราร่างกายของเราสะอาดขึ้นแบบนี้นะครับประโยชน์สารพัดด้านเลยนะครับเออดื่มเพื่อล้างสารพิษนะครับขับกรดล้างสารพิษนะครับใช้หยอดตานะครับใช้มาร์กหน้าก็ได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ธัญสิทธิ์ทรัพย์สินนะครับก็ขอ ยุตินะครับในเรื่องของการ present นะครับตัวสินค้าคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้เพียงแค่นี้นะครับหวังทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ